หิวเยาวราชออกหาล่าเหยื่อ ผมต้องการเยาวราชมากๆเลยกว่าจะเดินมาเนี่ยผมผ่านสำเพ็งผ่านอะไรเยอะแยะเลยครับตอนนี้ผมแบบบ่นมากเลยครับเราต้องไปดูกันแล้วครับไปกันเลยเฮ้ยรถโคตรเยอะเลยครับเราจะวิ่งไปยังไงเนี่ยโอ้เราจะวิ่งไปยังไงเนี่ย เยอะมากเลยครับ ของกินก็เพียบ เดี๋ยวต้องไปดูแล้วล่ะ ผมผ่านมาโคตรแปลกเลยครับ โอ้ยผมวิ่งมาเหนื่อยมากเลยครับแล้วผมก็เจอกับร้านน้ำนี้นะครับ ร้านนี้ก็ชื่อว่า เพลง ยิงแต้ครับ <laughs> กว่าจะอ่านได้นะครับคือชื่อผมแบบไม่ค่อยคุ้นมากเลยครับนี่ครับนี่ก็คือน้ำนะครับมีเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นน้ำใบบัวบกนะครับ ลองดื่มนะครับ
หัวลำโพงที่เดิมไป
อร่อยเลยครับมันขมมากเลยครับสงสัยต้องดื่มอีกดึกครับ บอกตรงๆเลยครับสมุนไพรแบบชัดๆเลยครับแล้วก็ ดีต่อสุขภาพมากครับแต่ถ้าเกิดใครที่แบบไม่เคยกินพวกแบบสมุนไพรมาก่อนกินก็อาจจะแบบแย่เลยครับ <laughs> โอเคครับไปดูกันต่อครับเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมจ่ายตังค์พี่ครับขอโทษครับพี่ เหนื่อยเลยครับเจอน้ำขมเข้าไป งั้นเราคงต้องหาอาหารของแปลกกินต่อแล้วครับแบบนี้ไปดูกันเลย ตอนนี้เรามาถึงร้านพวกยาจีนแล้วนะครับชื่อร้านฉอรุ่งเรืองนะครับเป็นร้านที่มีของแปลกเยอะแยะเลยครับพวกสมุนไพรจีนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเชื่อกันว่าเอามากินแล้วแบบแก้โรคแก้นู่นแก้นี่นะครับแต่ผมนะครับจะอยากจะลองชิมสดๆเลยครับไม่ต้องเอาไปต้มเลยนั้นมาลองดูกันครับ แค่นี่นะครับที่ผมเอามาจากร้านนี้นะครับคืออันแรกนะครับผมจะลองชิมเก๊กฮวยนะครับ ก็ พอกินเป็นดอกไม่มีรสชาติน้ำเก๊กฮวยเลยครับ สำหรับเก๊กฮวยนะครับช่วยบำรุงโลหิตแก้ร้อนในแล้วก็แก้กระหายนะครับแทนที่ที่สองนะครับก็คืออบเชยนะครับที่เขาเอาไปทำพวกแบบพวกพะโล้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมจะลองกินสดๆดูครับ พะโล้นี่ขึ้นมาในหัวเลยครับคือแบบพะโล้นี่แบบจี๊ดขึ้นในหัวครับ ไม่แนะนำให้กินแบบนี้ครับมันอันตรายมากครับ มีซ่าด้วยครับ นี่หน้าผมคือผมไม่ได้ว่าแบบพูดอะไรนะครับคือผมพยายามเก็บอาการสำหรับอบเชยนะครับแก้กลิ่นปากแก้การอักเสบแล้วก็บำรุงสมองครับ ชิ้นที่3นะครับก็คือมะตูมนะครับ แล้วผมจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวแกะกัดไม่ได้ครับ รสชาติก็แบบไม่ค่อยมีอะไรมากครับ กลิ่นก็ น้อยครับ แต่ผมรู้สึกว่าแบบอันนี้มันไม่ค่อยฝาดเท่ากับไอ อบเชยกับสำหรับมะตูมนะครับป้องกันมะเร็งแล้วก็ป้องกันเบาหวานนะครับ ท้องเสียแน่เลยครับตอนเย็นนี้ท้องแปะเมื่อกี้ต้องขอบคุณร้านฉอรุ่งเรืองนะครับไปดูร้านอื่นกันต่อนะครับ Here we go. และเราก็มาถึงร้านน้ำเต้าหู้แล้วนะครับเมนูแปลกๆเยอะแยะเลยครับต้องลองไปชิมดูแล้วไปกันเลย อุ้ยเมนูเยอะแยะเลยครับผมว่าผมเอาบัวลอยรวมน้ำขิงดีกว่าครับกับเฮ้ยอะไรเนี่ย น้ำเต้าหู้ใส่ไข่ลวกเฮ้ยทำได้ไงเนี่ย ถ้าได้เมนูแรกนะครับก็คือบัวลอยรวมน้ำขิงนะครับมีอะไรบ้างอันนี้ก็คือบัวลอยนะครับ อันนี้ก็คือแปะกล้วยนะครับ
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่แปะกล้วยเหรออะไร มีบัวลอยนะครับ บัวลอยเสร็จแล้วก็รากบัวครับ รากบัวเสร็จแล้วก็ อันนี้ก็คือแปะกล้วยนะครับ เต้าหู้นะครับน่ากินมากเลยครับต้องลองมาชิมดูแล้วครับ
อร่อยเหรอ
เผ็ดมากๆเลยครับ แต่เมนูต่อไปนะครับก็คือ เต้าหู้ไข่ลวกนะครับรสชาติจะเป็นยังไงลองชิมดูเป็นเมนูที่แบบผมไม่เคยเห็นเลยครับมาก่อนในชีวิตมันเป็นที่แปลกมากนี่ผมพูดจริงครับ คือรสชาติก็อาจจะแบบอร่อยนะครับ มีรสชาติโปรตีนไข่เต็มๆเลยครับ แล้วก็มีรสชาติน้ำเต้าหู้ที่ช่วยตัดความคาวของไข่ครับ อร่อยมากๆ แนะนำมากครับ ตอนนี้ผมก็กินของแปลกหมดแล้วนะครับ ผมว่าผมคงไปกินของแปลกต่อไปไม่ไหวแล้วครับ อิ่มจริงๆครับ พูดจริงเลยครับ แล้วร้านอาหารนี้นะครับ ก็ของแปลกก็เยอะแยะครับ รสชาติก็ ไม่เหมือนใครครับ ถ้าใครที่อยากได้กินอยากกินแบบ ของแปลกที่แบบรสชาติไม่เหมือนใครมากินที่นี่ได้ครับ อยากให้ทุกคนมาลองทานร้านนี้ดูครับ บอกเลยครับ ถูกใจแน่นอนครับ สำหรับของแปลกที่เยาวราชนะครับ ที่มากินไม่ว่าจะเป็น3เมนูนะครับ คือน้ำใบบัวบกหรือสมุนไพรแล้วก็เต้าหู้นะครับ ก็ แปลกสุดๆเลยครับ3อันนี้ครับผมไม่เคยเห็นเพราะผมอยู่อยุธยาครับ ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่อยากจะมาแบบหาของแปลกนะครับ มาที่นี่ได้เลยครับหน้าผมจะพาไปกินของแปลกที่ไหนก็ตามกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย